รับชมคลิปนี้ไงเนี่ยผมขอฝากเพจ KZX2 ด้วยนะครับ ซึ่งเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่ผมเนี่ย stream เองนะครับ แล้วก็ยังเปิดโค้ดให้คนดูเนี่ยได้เข้ามาเล่นกันด้วยนะครับไงฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจให้ด้วยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าฮามากนะครับ เข้าไปคุยกันได้ในเพจนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ UC ราคาถูกไวปลอดภัย 100%เพียงแค่ใช้เลข ID แล้วก็ชื่อตัวละคร จากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้ และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป้าเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่า โอเค ได้ยินเสียงกันปะ นะครับน่าได้ยินนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกล่องพรีเมียมนั่นเองนะครับ ก็ไอกล่องนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี kill feed แจ้งเตือนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะครับ คือมันมีการแจ้งเตือน kill feed ของระเบิดได้ครับ ซึ่งไอระเบิดการแจ้งเตือน kill feed จะมีทั้งหมดอยู่2ชิ้นแค่นั้นนะครับ ที่มีการแจ้งเตือนนั่นเองนั่นคือหนึ่งเลยจะมีเป็นระเบิดหุ่นไลกานะครับ ซึ่งผมมีระเบิดนี้ด้วยนะครับ แบบไม่ได้จะขิงเลยนะ แต่ว่าเนี่ยอันนี้เป็นระเบิดอันแรกที่มีแจ้งเตือน kill feed นะครับ เป็นเขาเรียกว่าระเบิดหุ่นไลกานั่นเองเนี่ยครับเห็นปะ อันนี้ก็มีแจ้งเตือน kill feed แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ผมหาเลยนั่นคือระเบิดอันนี้เป็นระเบิดสีทองนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งเตือน kill feed แต่ว่ามันจะสวยกว่าหุ่นไลกาแหละนะครับไม่รู้สวยกว่าหรือเปล่าแต่ว่าผมแบบอยากได้อะ <laughs> อยากได้คือแบบต้องเอาอะต้องเอาให้ได้ครับ แต่น่าจะสุ่มได้ยากนะ รู้จักอัตราการ drop สีม่วงดิ 6% อะ mythic 6% นะครับคือแบบมันก็ได้ยากอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่แบบได้ง่ายๆ นะครับแต่ว่าขอใช้ดวงวันนี้เหอะนะครับขอให้มันได้เหอะวันนี้ มาเปิดกล่องแรกก่อนเลยมา คุณพี่ส้มด้วยครับขอบคุณมากครับจะเชียร์ใช่ปะล่ะวันนี้แบบเมื่อวานยิงพี่วอได้ก็คือแบบคุ้มแล้วเมื่อวานน่ะ นะครับมาเช้าจังเลยใช่ครับ9 โมงไงกำลังแบบเวลากำลังดี เวลากำลังดีนะครับในการสุ่มกล่องไงเพราะว่าแบบสุ่มตอนสายๆมัน เขาเรียกว่าสุ่มตอนสายๆมันแบบระบบมัน setting หมดแล้วไงมันก็ต้องแบบมาตอนเช้าๆหน่อย ไปเปิดมาได้ระเบิดครับโอ้สุดยอด นะครับปุ๊บเปิดทีละกล่องนะ ใจ ร้ายสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครยังไม่กดไลค์กดโอ้โห โอ้โห โอ้โหเกลือไปหรือเปล่าเกลือไปหรือเปล่าใช่พี่วอลลองวันยิงพี่วอลได้ก็คุ้มแล้ว นะครับตอนแรกยิงพี่วอลได้ก็ถามเขาว่าพี่รู้สึกยังไงครับ <laughs> พี่วอลบอกรู้สึกตายรู้เรื่องเลยว่าวันอย่างฮาปุ๊บ กินข้าวยังครับยังไม่ได้กินอุ้ยลืมกินข้าวมาด้วยลืมกินข้าวก่อน stream ระเบิดได้กล่องที่5โอ้โหเกินไปหรือเปล่าระเบิดที่กล่องที่5เนี่ย โหคือแบบโอกาสสุ่มได้นี่คือแบบน้อยจะจัดเลยวะทุกคน <laughs> มาตอนนี้10กล่องจริงๆนะครับตอนนี้10กล่องจริงๆไม่มุกละไม่มุกละนะครับนอนน้อยนอนน้อยนอนน้อย นอนน้อยแต่นอนนะ มาครับ10กล่องนี้นะครับต้องมาแล้วต้องมาแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าหลอกเจมใช่ครับหลอกเจมหลอกเจมไม่พอหลอกตัวเองด้วย เอ๊ะทำไมมันกึกกล่องเดียววะเมื่อกี้ทำไมมันกึกกล่องเดียววะ นะครับ มา10กล่องนะครับ10กล่องต้องมาแล้วแหละ ปึ๊บปิดตา นอนน้อยแต่นอนนะ รับความจริงไม่ได้ครับเป็นคนรับความจริงไม่ได้ หนึ่งแล้วกริ๊กกริ๊ก เอ้ยได้เลยวะ โอ้โห โอ้โห พักผ่อนบ้างนะครับใช่ครับ นอนแล้วจะนอนนะโอ้โหได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหเลย โอ้ได้หน้ากาก Dive into the blue ให้ไปส่องทะเลเล่นนะครับส่องหาเกลือ ก็คือวันนี้ขอแค่ระเบิด kill feed ผมก็ภูมิใจเลยนะวันนี้แค่นี้ผมก็พอใจนะ kill feed ได้อะ จริงวันนี้ระเบิด kill feed M4 นี่ไม่ค่อยหวัง นะครับเปิดมาพรีเมียมอันแรกก็คือได้ไอ้นี่ไปแล้วอะได้ตัวเขาเรียกว่าที่ดำน้ำไปแล้วอะ เกินนะครับวันนี้แบบเกลือแบบเกลือจัดๆเลยมา นิ้วก้อยนะครับสูตรผมเอ้ยต้องยืนเปิดดิวะสูตรผมอะนะครับสูตรผมมันต้องยืนเปิด ปุ๊บ ต้องมาแล้วอะต้องมาแล้วจังหวะนี้ ต้องมาแล้วไม่มานี่คือแบบไม่ได้แล้วนะครับ ปุ๊บเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห คุณได้ใช้ดวงของวันนี้ไปหมดแล้วคุณได้ใช้ดวงวันนี้ไปหมดแล้วนะครับโอ้โหเอ้ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ออกยากอะไรขนาดนั้นนะเว้ยทุกคน นะครับสูตรยืนเปิดของเรานี่มันเป็นตำนานจริงๆเว้ยทุกคน นะครับคือแบบนอกจากว่ามันจะสามารถเปิดได้อย่างอื่นเยอะแยะแล้วมันก็ยังเปิดได้ระเบิดด้วย นะครับเฮ้ยมาว่า ระเบิด Golden Melody นะครับ <laughs> คือวันนี้ผมก็กะว่าจะเสียซีสักประมาณ 6,000 7,000 นะแต่ก็วันนี้ว่าไม่ได้แล้วมั้ง ได้ยืนเปิดตั้งนานแล้ววันนี้คงไม่ได้เสีย UC แล้วอ่ะปึ๊บ ปึ๊บถ้าได้ชุดแดงมาด้วยเนี่ยโอ้โหกราบพับจีนะครับได้ชุดแดงมาด้วยกราบพับจีปึ๊บโอ้โหเฮ้ยไม่ได้ นะครับแต่วันนี้ได้ระเบิดก็คือแบบคุ้มแล้วอ่ะวันนี้มาเปิดหาระเบิดแจ้งเตือนนะเนี่ย เอาจริงประมาณ20กล่องก็ไม่ได้ออกยากเลยมากนะครับแต่ผมชอบแจ้งเตือน kill feed ไม่ใช่เนี่ยแจ้งเตือนมันเท่มากเลยทุกคนเห็นปะเนี่ยเป็นสีทองด้วย สูตรอะไรนะขออีกรอบสูตรยืนเปิดครับต้องยืนแล้วเปิด <laughs> ได้เฉยได้เฉย มีคนในแคนแจ้โปรแกรมโดนแบนแล้วอ่ะเตะออกใครเดี๋ยวพี่จัดการครับมาตอนนี้นะครับอีก10ครั้งยืนเปิดนะครับผมบอกสูตรยืนเปิดนี่คือแบบกู๊ดจัด กู๊ดจัดจัดมา ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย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 ได้หมวกมาว่าเฮ้ยหมวกก็ไม่เลวนะหมวกขอ M4 อยากได้ M4 มากกว่า M4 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 โอ้โห M4 ไม่ออก M4 โอ้โหชุดอะไรเนี่ย M4 ปุ๊บโอ้โห โอ้โห สาธุขอ M4 นะ M4 นะ ปุ๊บ ปิดตารับความจริงไม่ได้ ว่าเธอทิ้งเราไปแล้ว เอ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองสองคลิกสองคลิก สามคลิกโอ้โหเยอะนะเนี่ยสี่ไหม ไม่สี่คลิกแฮะ โอ้โห โอ้โห เปิดตาขึ้นมารับความจริงไม่ได้นะครับอย่าง KZ X2 เล่นกับทานน็อตเคยเล่นตอนซีซั่น1ครับซีซั่นเพนะครับแสดงว่า M7 มันแจ้งเตือนเป็นบางคนใช่ครับคุณผมไม่แจ้งเตือนวะ เอ้ยวันเนี้ยนะครับเปิดแบบไม่หวังอะไรนะครับปุ๊บ ปุ๊บเอากดไม่ติดปุ๊บ ได้ชุดแดงยังครับยังไม่ได้เลยนิ้วนางยืนเปิด <laughs> นิ้วนางยืนเปิดแต่ละสุด กดแบบพลาดใช่ไหม เอ้ยกางเกงยีนหนึ่งตัวปุ๊บโอ้โหเสื้อลายมังกรหนึ่ง M4 มาไหมไม่มานะครับชุดดำหนึ่งโอ้โห โอ้โหต้องเขย่าก่อนเปิดครับไปถึงเขย่าผมใช่ไหมโอ้โห เอาจริงนะเว้ยทุกคน ตั้งแต่เราได้ระเบิดไอ้แจ้งเตือน kill feed มาเราก็ไม่ได้ของดีอีกเลยเว้ยทุกคนนะครับก็ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยตานี้นะ M4 M4 ปากกดเลยปากกดเลยนะไม่ต้องรู้แล้วครับกดข้ามทีเดียวครับออกชัวร์มันไม่ลุ้นไงมันไม่ลุ้นไงเข้าใจไหม พี่ไม่เก็บคอนเหรอครับไม่เก็บครับปุ๊บ ชุดแดงแน่ๆตาเนี้ยชุดแดงแน่ๆอ๋อไม่ใช่ใน YouTube ใช่ไหมครับอ๋อ โอ้ยอุ้ยระเบิดรีไซเคิล ระเบิดอีกแล้ว ระเบิดรีไซเคิลระเบิดรีไซเคิลทำอะไรได้อะ มันมี kill feed เปล่าโอ้โหไม่มีแฮะเป็นระเบิดที่บอกว่าให้เรารักโลกนะครับใช่ นะครับรักโลกไม่เป็นไรรักผมดีกว่านะครับ ยืมนิ้วใครมากดอยากเข้า clan วิจารอีก2รอบจะเป็นไทยแล้วใช่ครับอีก2รอบคือเงินหมดอะเงินหมดอะ แต่เอาจริงวันนี้เราบรรลุภารกิจแล้วนะครับเอ้ยเราได้ระเบิดรีไซเคิลมาแล้วนะครับเป็นระเบิดที่เราต้องการเปิดในวันนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับระเบิด kill feed นั่นเองนะครับคือวันนี้เราได้มาแล้วเว้ยผมก็ไม่ค่อยอะไรมากนะครับแต่ว่า เอาจริงคืออยากได้อะอยากได้ M4 อะ พี่ต้องยืนสุ่มครับเป็นเพราะเปลี่ยนมา skin ระเบิดเลยได้หรอได้ระเบิดอีกอันนึง <laughs> ทำไมเกลือจังนั่นแหละนะครับใครมีสูตรกดต้องกดสุ่ม10ครั้งครับได้แน่นอนแข่งวันนี้ไก่ต้องมานะขอบคุณพี่โป้โป้ด้วยครับจะพยายามนะพี่นะครับถ้าวงไม่เข้าผมก็จบอะ อยากรู้ M4 มี kill feed ไหมไม่มีครับ M4 ปกติธรรมดาเลย ฝากกดไซค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่กดไซค์กดแชร์นะ พี่ต้องกดเข้าไปดูตรงซื้อ UC ใหม่ไปเก็บคูปองพรีเมียมอ๋อได้แน่นอนครับด้วยพลังแห่งกษัตริย์ประเทศวากันดา ไอ้ไวเบเดียมได้เปล่าสวัสดีธนกรด้วยครับใจช่วยนะครับเย็นนี้ได้ครับอย่าลืมมาเชียร์ด้วยนะตอน6 โมงเย็นนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด ปุ๊บ เปิดแล้วหนี โอ้ย โอ้ยโอ้ยครั้งสุดท้ายโอ้โห โอ้โหโอ้โหเลยอ่ะเกินไป ยังไม่ชุดดำน้ำเลยอ่ะยังไม่ได้ชุดดำน้ำเลยอ่ะโถเอ้ยหนีเลยเค็มจัดใช่ครับ ไม่น่าหนีเลยไม่น่าหนีเลยนะครับ ใครสนใจเติม UC ให้ได้นะครับใช่ ใครสนใจเติม UC ให้ได้นะครับวันนี้ก็ คืออยากได้ชุดแดงจริงอะนะครับอ้อนวอนต่อคนดูเลยนะครับไม่หมุนเลยรอบนี้ใช่ครับไปอย่างเดียวเปิดเลยนะเปิดอย่างเดียวเลย นะครับรอบนี้คือแบบเปิดอย่างเดียวเลยจ้าเปิดอย่างเดียวเลยจ้า นะครับ